เอาละครับวันนี้เรามาดูหัวข้อของลำดับอนุกรมกันนะฮะ แบบรูปความสัมพันธ์นะฮะซึ่งเป็นเนื้อหาระดับประถมนะครับแบบรูปความสัมพันธ์นะฮะเรียนตั้งแต่ระดับประถม3ประถม6นะครับซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของลำดับอนุกรมพอสมควรนะฮะเพราะเรื่องแบบรูปความสัมพันธ์เนี่ยจะใช้หลักของลำดับอนุกรมนะฮะอ่ะดูเขาบอกว่า รูปแรกหรือลำดับแรกเนี่ยมีวงกลมอันเดียว ลำดับที่2เนี่ยมีวงกลม1แล้วก็2นะฮะ ลำดับที่3ก็เป็น1 2 3ลำดับที่4ก็เป็น1 2 3 4ถามว่าลำดับที่20นั้นจะมีวงกลมแบบนี้กี่อันนะฮะนักเรียนก็จะมองออกเลยนะฮะลำดับที่1มันคือ1อันเดียวใช่ไหม ลำดับอันที่2คือ1บวก2ลำดับที่3คือ1บวก2บวก3เห็นไหมฮะ นี่1 2 3นะลำดับที่4 1บวก2บวก3บวก4เพราะฉะนั้นลำดับที่20มันก็คือ1บวก2บวก3บวก4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆถึง20เขากำลังถามว่าไอ้ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ นะ1ถึง20มีค่าเท่าไหร่นะครับถ้านักเรียนเรียนเรื่องลำดับอนุกรมมาแล้วมันก็จะมีสูตรในการ แทนค่าแต่ถ้ายังไม่เคยเรียนไม่เป็นไรครับนักเรียนใช้หลักนี้ครับ1ตัวแรกกับ20ตัวสุดท้ายรวมกันได้21 19กับ2รวมกันได้21เพราะฉะนั้นมันจะมี21อย่างเงี้ยไปทั้งหมดกี่คู่10คู่นะฮะ10คู่ รู้ได้ไงครับว่า10คู่ มี21อยู่10คู่รู้ได้ไงก็มันมี20ตัวครึ่งหนึ่งก็10ไงก็10คู่ นะเพราะฉะนั้นก็จะได้10คู่10คู่คู่ละ21ก็ตอบ210จบ นะเข้าใจนะ คู่ละ21มี10คู่21 10คู่ก็210หรือถ้านักเรียนรู้สูตร1ถึง20นะผลรวมเนี่ย Sn หรือ summation สูตรมันคือ n ส่วน2คูณ n บวก1สูตรนะอันนี้เรียนระดับประมาณม.5 แต่ถ้าถามว่ารู้ก่อนดีไหมรู้ก่อนดีครับ n ส่วน2คูณ n บวก1ก็ได้20หาร2คูณด้วย20บวก1ก็ได้คำตอบคือ210เช่นเดียวกันนะก็คือหลักการอันเนี้ยมันก็คือหลักการเดียวกับตัวนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องของลำดับอนุกรมเนี่ยจะถือว่าเกินหลักสูตรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะรู้ให้เกินหลักสูตรนักเรียนก็สามารถไปดูในเนื้อหาของม.ปลายนะฮะเรื่องลำดับอนุกรมเบื้องต้นมันจะมีแบบเลขคณิตมีแบบเลขาคณิตนะ ดูไว้ได้ประโยชน์นะครับโอเคครับ